สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาเดินชมงานงานหนึ่งครับ ซึ่งเป็นงานที่น่าสนใจมากครับ เพราะงานนี้คืองาน Audi Executive and Demo Car นะครับ ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมรถที่ใช้แล้วแต่คุณภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถผู้บริหารรถ demo นะครับ ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพหลาย ๆ อย่างของทาง Audi ประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ งานนี้นะครับเขามีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าดูอยู่นะครับ ก็คือจบที่วันอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งในงานนี้ครับทาง Audi ประเทศไทยนะครับ ได้รวบรวมรถคุณภาพดีที่ใช้แล้วนะครับ กว่า สามสิบ คันเนี่ยมาโชว์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาเลือกกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้ารถ สามสิบ กว่าคันเนี่ยรถเด่นๆเขามีอะไรบ้าง และน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเราอยู่ที่ลานด้านหน้าของสำนักงานใหญ่บริษัท Audi ประเทศไทยนะครับที่อยู่บริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับซึ่งเป็นสถานที่การจัดงาน Audi Executive and Demo Car อยู่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในร่มแล้วล่ะเพราะว่างานนี้นะครับเขามีรถที่เป็นรถมือสองเนี่ยทั้งสองจัดแสดงในสองส่วนด้วยกันคือในส่วนที่ลานด้านหน้าและชั้นสี่ของสำนักงานใหญ่ Audi ประเทศไทยและตอนนี้ครับผมอยู่ที่ชั้นสี่และอยู่กับคุณทศครับสวัสดีครับคุณทศครับ คุณทศเนี่ยนะครับจะมาเป็นตัวแทนของ Audi ประเทศไทยนะครับในการมาแนะนำเนาะรถมือสองนะครับหรือว่า Audi Approve นั่นเองนะครับว่ารถมือสองภายในงานวันนี้เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้างครับคุณทศครับ
หนึ่งเลยนะครับ เราจะมีไฮไลท์นะครับก็จะมีตัว
ครับ
เอ สี่ ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ เอ สี่จี
เอ สี่ตัวนี้อ่า
จี ใช่ครับ ก็จะมี เอ ห้า ที่เป็นสปอร์ตของเรา แล้วก็จะเป็น Q เจ็ด เป็น Big Quattro ของเรานะครับได้รับความนิยมมากนะตอนนี้
อือฮึ คือมีทั้งรถซีดาน
ครับ
นะครับรถคูเป้ เอห้าเป็นคูเป้ด้วยแล้วก็เป็นรถ
ใช่ครับ
เอส ยู วี ก็คือว่าเรียกว่ารถทุกรุ่นที่เรามีขายเป็นรถใหม่นะครับแล้วก็มาอยู่ในเป็นกลุ่มของมือสองนี้ด้วยนะครับอย่างเจ้าตัว
ขนาดใหญ่ ใช่ ใช่
เอ สี่ ตัวนี้เนี่ยที่อยู่ด้านด้านหลังเราเนี่ย
ครับ
จุดเด่นของคันนี้คืออะไรบ้างครับในราคาในไมล์ที่วิ่งเป็นไงบ้างครับ
คือไมล์ต้องบอกว่าน้อยมากคือหลักพันเท่านั้นเองแล้วด้วยราคาพิเศษสุดๆในงานนี้นะครับ
ในงานนี้ รถที่เอามาเนี่ย
ครับ
ไมล์น้อย
ไมล์น้อย
ไมล์น้อยเนี่ยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าไมล์น้อยที่ที่บอกว่าหลักพันนี่มันยังไง
เอาว่ามากที่สุดที่ผมสังเกตก็คือเก้าพัน
ครับ ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
แต่เมื่อกี้ผมเห็นมี หกพัน ห้าพัน อะไรด้วยนะ
สี่พันก็มี
สี่พัน ก็มีเนี่ยครับท่านผู้ชมครับถึงบอกว่าในงานนี้เนี่ยมันเป็นรถคุณภาพมือสองที่คุณภาพค่อนข้างจะดีเพราะผ่านการ
ใช่
approve มาแล้วด้วยจากทาง Audi ประเทศไทยนะครับก็อยู่ที่ราคาแล้วก็อยู่ที่ความพอใจกับท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าชอบแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูในตัว
ใช่
เอ สี่ ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นี่เครื่องยนต์
เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี ครับ
อ่าเครื่อง สองพัน ซีซีเทอร์โบ
เป็น เทอร์โบสี่สูบ inline
อ่า สี่สูบ inline นี่คือ
แรงม้า
เทคโนโลยีของ Audi อยู่แล้วสี่สูบ inline
ใช่
ครับผม
แล้วก็มากับแรงม้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวนี้ เอ สี่ ตัวนี้ไหนดูราคาล้านเก้าเก้าเองอ่ะท่านผู้ชม
ราคาป้ายแดงก็จะหนาครับจะอยู่ที่สองล้านหกเก้าเก้า
ป้ายแดงสองหกเก้าเก้า
ใช่
ตัวนี้ล้านเก้าเก้าหายไปหกแสนแล้วนะหกแสนเจ็ดแสนละหายไปแน่ๆวิ่งอยู่
ครับ และนี่ฮะ ไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ เก้าพัน
โอ้โห วิ่งไปหมื่นโลอ่ะกลมๆวิ่งหมื่นโลประกันนี่ยังไงครับ
อ่าหมื่นโล ครับผม ประกันเรา
สำหรับรถแอปพูฟเรา
เราจะเริ่มเราจะมี warranty ที่ได้แจ้งไว้นะครับก็คือเริ่มต้นสามสิบเอ็ด
คือ สิงหาหนึ่งแปดนี่คือประกันรันตั้งแต่วันนี้
ใช่ ใช่
แล้วของเราเนี่ยประกันเรากี่ปี
ประกันเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
ห้าปีหรือหนึ่งแสนห้าก็คือตัวนี้ก็เหลืออีกสี่ปีพูดกันกลมๆนะ
ใช่นับต่อไปเลย ใช่ เหมือนรถใหม่
ก็เหมือนรถใหม่สี่ปีคือประกันทุกอย่างครอบคลุมเหมือนกันหมด
ๆถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกไหมครับก็หรือที่แสนห้าถึงก่อนก็จบที่แสนห้า
ใช่ ใช่ครับ
และสภาพโดยรวมเนี่ยถามจริงว่ารถที่ผ่านโครงการของ Approve มาแล้วเนี่ย
ครับผม
เขาตรวจเช็คอะไรบ้าง
หนึ่งเลยนะครับช่วงล่าง
ช่วงล่าง
เครื่องยนต์
ยนต์
แล้วก็ วัสดุภายใน
วัสดุภายในคือต้องผ่านมาตรฐานมา
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นรถ demo หรือว่ารถผู้บริหาร
อันนี้เท่าที่ผมทราบจะเป็นรถ demo นะครับ
รถ demo มาก็คือให้ลูกค้าได้ลองขับเล็กๆน้อยๆกันไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าครับเดี๋ยวเชิญคุณทศข้างในดีกว่าครับว่ามันเนี้ยบหรือว่ามันน่าสนใจแค่ไหนครับ
ใช่ครับ อย่างคันนี้เลยเนี่ยไมค์ไมค์ที่อยู่ที่ เก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับยัง
เก้าพันห้าร้อย
ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ
อือ
แล้วด้วยเอ่อด้วยหนังด้วยวัสดุภายในเนี่ยครับต้องบอกว่าร่องรอยตรงนี้ต้องบอกว่าน้อยมากๆฮะแล้วก็จะมีของ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัว เอ็ม เอ็ม ไอ แล้วก็ระบบเกียร์เป็น Shift by Wire นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ Audi อยู่แล้ว นะครับมาพร้อมกับเกียร์เจ็ด speed
ตัวนี้นี่เป็นสภาพป้ายแดงไหมครับตัวนี้คือขายเป็นป้ายแดงหรือป้ายขาว
ครับ คันนี้เป็นป้ายแดงครับผม
ป้ายแดงก็คือสามารถที่จะเข้าไฟแนนซ์เป็นป้ายแดงดอกเบี้ยป้ายแดง
ใช่ทุกอย่างเป็นเหมือนรถป้ายแดงเลยฮะ
อืม อืม
ชื่อครอบครองรถเป็นชื่อของลูกค้าท่านแรก
ผู้ชมครับในงานนี้นะครับรถที่ราคาถูกที่สุดคือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเป็น Audi คิว สอง นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าเปิดงานปุ๊บมีลูกค้าจองไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องรีบๆมานะและที่น่าสนใจนะครับก็คือมีหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะได้เจ้า Audi TT ไว้ในครอบครองซึ่งเป็นมือสองนะแต่ต้องบอกว่าในงานนี้นี่ก็ไม่มีนะครับเพราะว่า Audi TT ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขาดตลาดเพราะรถใหม่ ก็ไม่มีแล้วหมดสต็อกไปแล้วนะครับต้องรอในตัวเวอร์ชันใหม่ตัวรอในตัว Minor Change แต่ถ้าใครอยากได้ที่เป็นในลักษณะของสปอร์ตหรูมินี่มาให้เลือกครับ Audi เอ ห้า Coupe นั่นเอง ตัวนี้ราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ จุดเด่นตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ทศ
จุดเด่นนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เหมือนกันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับ
แรงม้า
เครื่องเดียวกันเครื่องเดียวกับเอ
เครื่องตัวเดียวกันใช่ครับผม
สี่
แล้วก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ย
อือฮึ
คันนี้นำเข้าจากเยอรมัน
ว้าว
ล้อแม็กขอบ สิบเก้า
สองสิบเก้านี่คือตัวแต่งตัวเขามีสองรุ่นใช่ไหม
สองรุ่นครับมี
เอห้า
มีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น Quattro ของเรา
Quattro ครับผม
แต่คันนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ
อือฮึ
ครับ
ราคามือหนึ่งเขาอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ราคามือหนึ่งอยู่ที่ ถ้าเป็นโปรไฟล์ใหม่แล้วกัน ถ้าโปรไฟล์ใหม่อยู่ที่สามล้านสองเก้าเก้า
สามสองเก้าเก้าตัวนี้เหลือสองแปดเก้าเก้า
ใช่ สองแปดเก้าเก้า
วิ่งไป
วิ่ง
วิ่งไป สี่พัน กว่าโลก็ถือว่าเป็นรถใหม่แล้วล่ะนะครับ สภาพก็
อะไรนะครับ
โอ้ท่านผู้ชมต้องบอกจริงๆนะว่ามันว่ามันกิฟจริงๆนะเบาะน้ำตาลด้วยอ่ะ อืม ราคาหายไป สามแสนกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ประกันเริ่มรันก็อย่างน้อยๆยังไม่ประกันก็มี สี่ ปีแน่ๆนะครับ ยังไงก็ประกันเนี่ยก็ต้องเริ่มที่ สี่ ปีก็ save ไป สามแสน และตระกูล Q แล้วครับพี่ทศ
บอกว่าเป็นเรือธงของเราเลย
อ่า
ที่ใหญ่สุดใน Quattro นะครับ ก็จะเป็น
มาแล้ว
คิวเจ็ด
Q เจ็ด
ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องฮะ
Quattro คิว เจ็ด ขับ สี่
ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม
นี่ขับสี่ เลยราคาอยู่ที่
คันนี้อยู่ที่ สี่ล้านสี่เก้าเก้า
สี่เก้า ตัวนี้ตัวท็อปใช่ไหมตัว
ตัวท็อป
ราคามัน สี่แปด ใช่ไหม
ถ้าราคาป้ายแดงเลยเนี่ย จะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
สี่ ก็คือ ห้า ล้าน
ใช่ครับ
ตัวนี้ save ลงไป ห้าแสน บาทนะครับ
ครับ
วิ่งไปว้ายวิ่งไป สองพัน
ไม่ได้ค่อยได้ใช้ฮะ เราก็เลย
วิ่งไป สองพัน โลอ่ะ ห้าแสน หายไป
คือจริงๆแล้วต้องบอกงี้ฮะ รถยนต์ Audi นะครับ ทุกรุ่นเรา run-in หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
run-in ก่อนละ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้เลย run-in มานิดเดียว
ครบแล้ว
แอบไปวิ่งซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้หน่อยนึงอีก ห้าร้อย โล
ไม่ทราบว่าผู้บริหารใช้ยังไงอย่างนั้น
<laughs> นี่แทบจะไม่ได้ใช้เลย อันนั้นถ้าจะพูดกันแบบแฟร์ๆแทบจะไม่ได้ใช้เลย
ก็ ใหม่มากๆฮะ ใหม่มากๆ
save ไป ห้าแสนนะท่านผู้ชม ถ้ารถใหม่ สี่ล้านห้าเนี่ย ก็จะไปได้ตัวล่างของ คิว เจ็ด
สี่ใช่ครับ
ใช่ไหมตัวล่างของ คิว เจ็ด แต่นี่ได้ตัวท็อปของ คิวเจ็ด
ตัวท็อปแล้วก็เป็นเครื่อง วี หก สามพัน ซีซี
อืม
คันนี้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า
สะบัดทันแหลกครับตัวนี้นะครับ เพราะเขามีอีกเครื่องหนึ่งคือเครื่องดีเซล
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตัวนั้นก็จะเน้นประหยัดหน่อย แต่นี้ก็ได้ทั้ง performance ด้วยทั้งประหยัดด้วย
และที่สำคัญครับในรุ่นนี้ครับ ราคานี้นะฮะ มาพร้อมกับช่วงล่างถุงลม ที่ปรับระดับ
อ่าได้เป็น Airsus ด้วย
สูงต่ำได้
อืม
ต้องบอกว่าความนุ่มนวลเนี่ย ใกล้เคียงกับรถซีดานมากๆ
แบบนุ่มนวลซีดานมากครับ ผมขับมาเวียนหัว <laughs> มันนุ่มมาก มันยุบยับยุบยับนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่นี้แล้วแต่คนชอบเลย คนนั่งหลังนี่จะชอบ เพราะมันค่อนข้างจะเหมือนโซฟาเลยล่ะ
ใช่ครับ
นั่งสบายๆจริงๆก็ สี่ล้านสี่ สี่ล้านห้ากลมๆแน่นอนป้ายแดง
สี่ล้านห้า
การันเอ่อ warranty นะครับ ก็อีกสี่ปีสิงหาหนึ่งแปดนะครับ
สิงหาคม ครับ
ก็รันไป โอ้สุดๆอ่ะ
เดี๋ยวเชิญชมภายในดูไหมครับ
ราคานี้สุดๆ ภายในครับ ต้องภายในแล้วล่ะ พี่ทศเชิญครับพี่ทศ สภาพนี้เหมือนยังไม่มีใครนั่งมาก่อนเลยนะ โอ้กริปจริงๆ โอ้โหสุดสุดสุดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันเต็มด้วยใช่ไหมครับก็
อันนี้เป็นฟังก์ชันเต็มครับตัวท็อปเลย
ตัวออปชันเต็มด้วยนะครับก็ชัดเจนครับ Quattro สัญลักษณ์นะครับชัดเจนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเจ้า Audi
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวรถนี่น้ำหนักประมาณตันเก้าร้อย
ตันเก้าสองตันก็ถือว่าเบาด้วย
ห้าสิบ อ่าตีสักสองตัน โดยคนขับเนี่ยสองตันแน่ๆแล้วก็มาพร้อมกับระบบ
อือหือ
Quattro อย่างที่บอกครับ ในโค้งในอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเป็น Audi นะครับ signature ของเขาเลยคือ Quattro
อือหือ
ผมบอกเลยว่าในโค้ง Audi เป็นรถที่ขับสนุกมาก
อือหือในโค้ง
ในโค้ง
ทางตรงก็สนุก <laughs> นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นของตัว Audi อยู่แล้วเป็นเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วนะครับในตัวของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ครับ
Quattro
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่เป็นรถป้ายแดงด้วยเอาพูดกันง่ายๆเป็นรถป้ายแดงด้วยเพียงแต่ประกันมันรันไปแล้วปีหนึ่ง
ใช่ปีเดียวเท่านั้นเอง
นะครับ save ไปห้าแสนนะท่านผู้ชม
คันนี้เป็นอ่าสองพันซีซีสี่สูบ inline
สี่สูบ inline ก็คือตัวล่าง
ใช่ครับผม
ตัวเริ่มต้น
เริ่มต้นของตัว
นะครับ
Q เจ็ด
โหเห็นราคานะท่านผู้ชมนะตัวนี้สามแปดเก้าเก้า
ถ้ามองกันจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกงี้ฮะในราคานี้ฮะมันไปเท่ากับราคา คิว ห้า
ตัวท็อป
ที่ใช่ที่เป็นตัวเบนซิน
ใช่ตัวนี้แต่มันได้ไซส์ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ากันต้องบอกว่า
นะฮะใหญ่กว่าเยอะแยะเลยล่ะนะฮะ
รู้เรื่องเลยอะรู้เรื่องเลย
แต่สามแปดเก้าเก้าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะแพงกว่าหรือเปล่ามันแพงไปหรือเปล่านะเพราะว่าดูว่าเป็น Q เจ็ด แต่ดูใหม่ท่านผู้ชมถ้าวิ่งไปเจ็ดร้อยกิโลเท่านั้นเอง แล้วคุณรุนช่องนี่จอดโชว์อย่างเดียวเลยอ่ะ
เหมือนจอดเลื่อนนะครับ
เหมือนจอดเลื่อนไปเลื่อนมา ราคาใหม่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาใหม่อยู่ที่สี่ล้านสี่เก้าเก้าครับ
สี่สี่เก้าเก้าก็เหลือก็ลดลงมา ห้าแสน อยู่ดี สี่ห้าแสนอยู่ดี
ครับ
วิ่งไปเจ็ดร้อยโลครับแลกกับเงิน ห้าแสน บาทถ้าใครอยากได้ Q เจ็ด ตัวเริ่มต้นราคาไม่แรงมากนะก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้ว คิว ห้า คิว สอง มีไหมครับ
คิว สอง ตัวนี้หมดแล้วครับ
คิว สอง ไปแล้วอย่างที่เราบอกไว้มีอยู่
คิวสอง หมดแล้วในราคาล้านหกเก้า
ล้านหกเก้า
ใช่ครับ
เขาเปิดงานแป๊บเดียวอ่ะเอาไปแล้วล้านหกเก้าจากราคาสองล้านกว่าบาท
อ่าใช่ครับสองล้านสองเก้าเก้า
เออสองสองเก้าเก้าแต่ในงานไม่โชว์อยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าฮะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
จ้าพอมางานนี้ก็เป็นหนึ่งหกเก้า
ครับผม
ไปแล้ว รถดีราคาถูกไปเร็วเหลือเกินนี่ครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ คิว ห้า ดูแต่ผมชอบไม่ใช่หรอกผมชอบฟิล์มมันดำหมดเลยอะตัวเนี้ย
ก็คือเป็นรถผู้บริหารครับก็คือมีการตกแต่งภายในทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ผู้บริหารที่นี่เขาชอบแอบนะเขาปิดปืนฟิล์มทึบตลอดเลยเนี่ย
ก็ ค่อนข้างอ่า private นิดนึงฮะอาจจะเข้มเข้มเข้มนิดนึง
ไป นะครับอันนี้เนี่ยราคาเป็นไงครับตัวนี้สภาพเป็นไงครับพี่ทศเชิญเลย
ราคา เอาราคาราคาป้ายแดงก่อน
ป้ายแดง
อันนี้เป็น คิว ห้า ตัวดีเซล ราคาตั้งจำหน่าย อยู่ที่สามล้านสามเก้าเก้า
สามสามเก้าเก้า
ครับผมในราคานี้ครับลองทายดูสิครับว่า สักเท่าไหร่ดี
สองเก้าเก้าเก้า
ถูกต้อง
เอ๊ะถูกเหรอ โอ้ยถูกด้วยสองเก้าเก้าเก้าเออโอเค
มาอยู่ที่ แปดพันครับ
แต่แปดพันเองอะวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลย จูนหนึ่งแปดประกันวิ่งอ๋อโอเคก็สี่ปีอยู่ดียังไงก็สี่ปียืนสี่ปี
สี่ปี อยู่ในอยู่ในเลนนี้ครับ
อยู่ในเลนนี้อยู่หมดอยู่แล้วคือตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถผู้บริหารนะครับแต่สภาพดีอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เนาะก็โหสามล้านได้คันนี้
ราคานี้ยังได้เป็น signature ของ Audi อยู่ก็เป็นระบบ Quattro
Quattro อยู่
ยังมี Quattro อยู่
เออเนาะแล้วตัวนู้น คิว ห้า ตัวนั้นสีอ่าตัวนู้นเป็นเบนซินละ
อันนี้เป็นเบนซินนะครับสำหรับคิวห้า
โอ้สีนี้ก็สวยครับท่านผู้ชมสีนี้เป็นสีแบบสีเทา
ต้องบอกว่าอันนี้แหละวัยรุ่นชอบแน่นอน
วัยรุ่นชอบ คิว ห้า อืมจริงเหรอ
ชุดแต่งภายนอกเป็น S-Line นะครับ
เป็น S-Line โอเคสปอร์ต
ล้อขอบ ยี่สิบ นิ้ว
ขอบยี่สิบครับท่านผู้ชมเปลี่ยนทีน้ำตาเล็ด
ครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ผมบอกได้เลยว่า
อืม
ขับในระยะทางไกลๆเนี่ย เวลาที่มันเร่งเนี่ย การส่งต่อในโค้งหรือการเร่งที่เราออกจากโค้ง
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ขาซิ่งน่าจะชอบ
มันแรงกว่ามันมันกว่า
ราคาอ่า
เมื่อกี้สองเก้าเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
สามล้านเมื่อกี้สามล้าน
อ่าสามล้านมีทอน
มีทอน
และคันนี้ครับ
สามสามเก้าเก้าจากราคาเต็ม
ราคาเต็มที่ สามล้านแปดเก้าเก้า
สามล้านแปดเก้าเก้าหายไปห้าแสนแน่ๆ
ครับผม
ห้าแสนแรกกับวิ่งไป สี่พัน กิโล
สี่พัน กิโล ชุดแต่ง S-Line ทุกอย่างภายในตกแต่งแล้วเรียบร้อย
คืนนี้หมดแล้วหมดเลยถูกไหมในงานนี้หนึ่งถึงสามนี้
ต้องบอกว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
วันวันมีสิบก่อนจากสามสิบกว่าคันตอนนี้วันแรกเพราะเราเอาวันนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับวันแรกนี่ผมว่าตั้งแต่ผมมาตอนเช้าเนี่ยผมเห็นลูกค้านี่เดินเข้ามาวนเวียนกันไม่ขาดสาย
ใช่ครับ วันแรก เอาว่าตอนนี้แล้วกันฮะตั้งที่ที่ก่อนที่จะมาเจอเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็มีการสั่งจองไปแล้วร่วมประมาณห้าคันละ
ห้าแล้ว
ห้าแล้วนะครับ
ห้าแล้วแป๊บเดียวครึ่งวันไปห้าวันแล้วอย่าไม่ใช่วันหยุดด้วยนะ
ครึ่งวัน วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์อ่า
อาทิตย์อืมวันอาทิตย์นี้ก็ซื้อมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน
ใช่ครับมีสามวัน ที่สำคัญผมอยากจะเรียนแจ้งอย่างนี้ครับ
ครับ
ทุกคันนะครับที่จอดอยู่
อืม
จำนวนรถ เอ พี ของ Audi เราเนี่ยครับจำนวนกว่าสามสิบคัน
สามด้วยกันครับ
ทุกคันครับ เรา offer ประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้า
เอามีประกันภัยด้วย
ใช่ครับ
นอกจากราคาแล้วได้ประกันภัยชั้นหนึ่งปีหนึ่งปี
ใช่ครับ
โอ้ก็จะก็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 ถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีรถป้ายขาวด้วยมั้ยอยู่ในนี้
มีป้ายขาวมีอยู่เหมือนกันครับ
แต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะมีมีแค่สองคัน
ก็คือเป็นส่วนใหญ่จะซื้อเป็นป้ายแดงเป็นเจ้าของมือหนึ่งเลยถ้าซื้อไป
ใช่ครับ
จดเป็นชื่อเราเป็นมือหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเจ้ารถ Audi เนี่ยนะครับเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับและวันนี้นะครับ Audi ประเทศไทยเองเนี่ยก็จัดกิจกรรมนะครับ Audi Executive and Demo Car นะครับใครที่หารถยนต์ Audi อยู่และในราคาที่สมเหตุสมผลนะมันไม่บางครั้งไม่มีความจำเป็นหรอกที่ต้องซื้อรถป้ายแดงมาดูครับรถมือสองที่สภาพป้ายแดงรับประกันเหมือนป้ายแดงแต่ได้ประกันชั้นหนึ่งลงไปได้ราคารถที่หายลงไปตั้ง สามแสน ห้าแสน แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าจะเลือกช็อปแบบไหนเอาที่คุณชอบนะครับเอาที่กำลังที่คุณมีครับและนี่ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับช่วงตรุษจีนอย่างนี้ครับมาช็อปรถอย่างนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับแล้ววันนี้ครับ Autolife Thailand ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ทศด้วยครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
และ รอชมคลิปใหม่ๆกับผมต่อไป